นี่ไง เฮ้ยหรือย่าวะ เฮ้ยปลาดีกว่า อุ้ยหมายแรกเลยเว้ยเฮ้ยสวยด้วย เฮ้ยไซโลเลยลุง ไอช่อนไอช่อนไอโดไม่โดนขนาดนี้ไอ้เหี้ยจะเข้าป่าคันกูเล็กไซโลลุงดอกลุงดอกสอนที่
มันทำยังไงวะเนี่ย มันทำยังไง มันยืดได้
ยืดไม่ต้องยืดนะหย่อนเลยหย่อนเลยหย่อนเลย อ่าอ๋อขอบคุณครับ โอ้ใสสวย โอ้อือหือก็ดีเอาจริงๆเป็นหมายแรกเลยลุง หมายแรกซัดเลยอ่ะ
ไอตัวที่ขึ้นเมื่อกี้แหละ
เออก็ดีก็ดีหมายแรกซัดเลย เออเกี่ยว
นี่ตัวเอ็มกอกระดีเหรอ
มาตีก็ดีกอก็ดีโดนเฉยเลย
เออจริง
หมายแรกด้วย ก็ตีปลายางอยู่พักหนึ่งไม่โดนใสสวยเลย
ถ้า ถ้าให้ผมกอกระดีผมพัดลมเปิดพัดลมเป่าไข่อยู่บ้านดีกว่าจริงกอกระดี่บ้า
ไซโลไซโลเลยอ่ะ อ๋อใสสวยใสสวยไปโดนก็ดีแล้ว รู้ทางแล้ว